เปิ้นถึงฮ้องว่ามรดกทางศิลปะวัฒนธรรมที่น่านมี นะครับ
แต่แล้วกับแป้งนะคะ
กำแพงอยู่หลังนี่ฮะเนาะรอบสูงๆเนี่ย
แม่นหมดเลย
รอบนอกทั้งหมดเนี่ยครับอยู่ด้านหลังแน่นอนเนี่ยกำแพงเมืองเก่าของสมัยพญาผาคองอยู่หั่นนะลูก
พญาผากอง
เนินดินขึ้นไปนั่นคือแนวกำแพงเลยครับ รอบมันจะอ้อมไปทางปุ้นเลยแล้วโค้งมาทางลงเนี่ย ด้านนี้ก็จะเป็นแม่น้ำน่านละ
ที่ไปออกหิมบ่อบำบัดนะคะอ๋อนะคะอ๋อค่ะ
ครับผมอันนั้นนะเป็นกำแพงจากเมืองที่นี่ทั้งนั้นนะครับลูกไปเข้าไปในวิหารไปไหว้พระ
อืม
งามอยู่องค์หนึ่งเป็นพระที่เปิดถือว่าศักดิ์สิทธิ์ ฝนฟ้าบ่ตกต้องตามฤดูกาลเพื่อจะอัญเชิญพระองค์นี้ออก
ครับอธิบายคันถวยนะครับสมัยได้นะครับ
นี่ร่วมสมัยเอานี่แหละครับ
ร่วมสมัยนะครับ
เพียงแต่ว่าเปิ้ลเนี่ยมีเตาฮ้องกันครับ แล้วแต่
อันนี้ห้องเหมือนเตาง้อยครับ
ที่เปิ้ลจะสร้าง แต่เตาน้อยเตาอย่างก็แล้วแต่มันจะฮ้องไปตามมัน
เตานี่เตาไฟนี่หนูว่าน่ะเขาเสริมเข้าไปแล้ว
มีลิงมีลิง เหมือนกัน มีหมด อันนี้ก็เป็นสีนักษัตริย์ละ
เขาส่งมาจากลาว
อันนี้แบบ
ที่บ้านมาเท่าใดเห็นตัว ได้อาบน้ำ เป็นโรคผิวหนัง
ดู ขนาดทำปัจจุบันสู้โบราณบ่ได้เลยเนาะ
ยังไม่ทันยกช่อฟ้าเลยเนาะ
เออ
เป็นสิ่งที่อยากให้
เกล็ดหลุดเกล็ดหลุด
ลูกๆทั้งหลายพอ สุดยอดของธรรมะที่งามที่สุด ของเมืองน่านและของแผ่นดินล้านนา
มา
เนี่ยใครเข้ามาพญาวัดเดินแรกจะทึ่งกับพระประธาน ที่อยู่ในโขง นะครับ
ข้าพเจ้าหน้าตา
วัดนี้โดดเด่นก็คือพระประธานจะอยู่ในซุ้ม ในที่เราสองซุ้มที่จริงเนี่ยพระพุทธเจ้าทุกองค์ที่จะ ตรัสรู้หรือบำเพ็ญเพียรเนี่ยเปิ้นจะไปบำเพ็ญเพียรในถ้ำถ้ำหนึ่งเปิ้นฮ้องถ้ำอนันดา นะครับนี่ก็จำลองอันนั้นมาว่าเสมือนท่านอยู่ในถ้ำในอย่างเนี้ยในคูหาหรือในถ้ำนั่น ถ้าไปอยู่เนี่ยมันจะรู้สึกสงบ เห็นได้ยินก็เสียงเต้นหัวใจเขาน่ะนะครับเปิ้นให้เราสำนึกในกาย กับจิต เวลาทำสมาธิเปิ้นถึงทำในถ้ำในอย่างนี้มันสำเร็จเร็วขึ้น พระองค์นี้สำคัญนะครับลูก เปิ้นฮ้องว่าพระฝนแสนหา นะครับเป็นพระไม้ที่คนน่านถือว่าศักดิ์สิทธิ์ ยามใดที่ฝนแล้งบ่ตกต้องตามฤดูกาลแล้วจะอัญเชิญไปลงกลางแม่น้ำน่าน ทำพิธีแล้วฝนฟ้าจะตกลงมา นั่นคือความเชื่อนะครับเพิ่งก็จะสวดมนต์ป่าช่อนไปด้วย แต่สุดยอดคืออันนี้ครับลูก ธรรมาสเอก ตัดที่ประดับลายที่ปั้นสมุลักคำว่าสมุลักนั่นก็คือเอาขี้เถ้าผสมกับอัน ลักเนี่ยปั้นเป็นรูปพวกนี้ออกขึ้นมานะครับและฉลุลาย นะครับ ถ้าเหยียบดอกบัวเนี่ยก็หมายถึงเป่าสังนี่หมายถึงพระนารายณ์นะครับลูก วันนี้เดี๋ยวลูกเข้ามาพอใกล้ๆนะครับ พนมมืออย่างนี้หมายถึงเทพสง่านี่ยักษ์แบกไว้กำ เนี่ยเป็นธรรมาสน์ไม้ที่งามที่สุดของเมืองน่านของ และของล้านนา รูปแบบไม่ใช่เหมือนไทยครับ เพราะวัดนี้จะต้องเป็นวัดที่กษัตริย์สร้างอยู่แล้วพญาวัดนี้ แต่เขาบอกว่าธรรมาสน์นี้มาสมัยไหน แต่เก่า แน่นอน แต่ฝีมือเชิงช่างของน่านเนี่ยสุดยอดครับลูก แต่ศาลาเฮามาเดียวมันหายไปไหนเสี่ยง อันก็ครับเพราะเมืองมันถูก โจมตีโดยข้าศึกพ่องมันไปรบทับจับศึกมาเมืองจนกระทั่ง เมืองที่ จะมีศาลาอยู่ได้เลี้ยงชีพเปิ้นได้เนี่ยต้องมี มั่งคั่ง บ่ได้ทำศึกสงคราม พอน่านหลุดพ้นมาจากการที่ขึ้นเป็นการเป็นขององค์เป็นเจ้าแล้วเนี่ยบ่มีใครเลี้ยงดูศาลาครับลูก ศาลาก็ย้ายถิ่นไปยังเมืองที่มีคนจ้างเปิ้น ไปอยู่เชียงใหม่ลำพูนอย่างพ่องนะครับในสุดก็เกินหายไปกับหมู่นั้นเนี่ย ต่อมามันเลยบ่มีช่างขึ้นมาในเมืองน่านรุ่นหลังนะครับแต่หลักฐานที่มัน พิสูจน์ว่าน่านมีช่างโบราณที่ฝีมือชั้นครูคือสิ่งที่น่านมี ลุกขึ้นมาพอใกล้ๆครับลูกเดี๋ยวเขาจะเดินอ้อม พระวิหารนี้นะครับ
อาจารย์คะเราเรียกซุ้มโขงก็ได้ใช่ไหมคะ
เส้นนี้คือซุ้ม ครับผมไม่ใช่โขงนะครับโขงนั่นคือซุ้มปากประตูนะครับ
อ๋อ
อันนี้มันอยู่ข้างในนี่เป็น อูบหรืออุโมงค์เหมือนกันนะครับที่ใส่พระเจ้าอูบใส่พระเจ้านะครับ
อูบ
ลูกพ่อหงครับ สัญลักษณ์ของทางไทยใหญ่พม่าคนมอญนะครับมา แล้วก็พญานาคสร้างงามไม้แก้วนะครับแล้วทำลงตัว เวลาเข้าคนไม่ใช่เดินเข้าอย่างนี้นะครับ เอาข้างเอานี่เข้าแล้วก็ไปนั่ง นะครับ
แสดงว่าพระสมัยก่อนก็มาจี้
เนี่ยที่ครูจะให้ทำต่อขึ้นมาใหม่คือผ้าห่อคัมภีร์อย่างนี้ นี่เป็นห่อใบลานไว้นะครับห่อคัมภีร์ทางศาสนา ที่จะฟื้นให้แม่บ้านเป็นทอง แม่บ้านเพราะว่ามันขาดแคลนไปนัก เดินพอรอบเลยนะครับลูก นี่ก็งาม ข้อสำคัญคือด้านนี้เนี่ยเครื่องดนตรีอย่างนี้เขาหมูนะครับที่เปิ้นตีอยู่ลุ่มนี่ก้องในหูละแต่ที่เป่านี่คืออย่าง จะเหมือนลักษณะแคนก่อน นะครับ เป่าสังเป่าแคนอย่างนี้ แล้วดูหงครับ ดูนาค หัวนาคลักษณะของเศียรพญานาคมันบ่ได้เหมือน มาเดียว นะครับ ไม่ใช่ครับ ลองพอ เป็นหูเปิ้นนะครับ ครับผม เนี่ย
กลับบ้านกลับบ้าน
เขาตัดกลางอ่ะ
ผลแสงหา
นี่น่าละน้ำท่วม
เพราะฉะนั้นวัดดอนแก้วจึงสร้างเรียน วัดพญาวัดนะครับลูกที่มีซุ้มพระประธานเป็นอย่างนี้ในวัดดอนแก้ว
ก็ต้องเรียกว่าซุ้มพระประธาน แล้วเวลาเขาไปเขียนพระเจ้าในซุ้มแล้วเวลา เขาไปถักเขียนน่ะจะหลายตีไปเขียนโขงโขงหมดเลยอาจารย์ เขียนเสียหายหมด
ซุ้มโขงก็คือโค้งออกมาโขงก็คือซุ้มโขงโดยมากจะประดับอยู่ประตูวิหารหลวง
เช่น
ซุ้มโขงของวัด
ภูมินกับใจอยู่
ครับผม ซุ้มโขงของวัดพระธาตุอันลำปางหลวงก็ห้องซุ้มโขง นะครับที่มันเป็นโค้งมาซับช่างเปิ้นจะห้องนั่นนะลูก แต่อันนี้เปิ้นกันนี่มาแต่ของเขาเนี่ยควรจะห้องอูบหรืออุโมงค์ ที่ทำมันจำลองมาจากถ้ำอนันดาครับลูก
ลายนั่นเป็น
ที่พระเทพพนมมาได้ครับ อ๋อธรรมะเนี่ยเป็นลูกกับไปปอกนะฮะที่ลายที่ผมอยากเอาดูลาย โขก เข็มขัดเปิ้ล ผมเรียนรอยผ้าโขกเปิ้ลอันนี้เกิดจะมาเป็นการแต่งกายของน่านในยุคก่อนได้ครับลูก ของคนมีฐานะในอดีตว่าคนชั้นสูงของน่านเปิ้ลแต่งตัวอย่างไร
ธรรมะเล็กใจของ
เนี่ยนะครับเข็มขัดเปิ้ลทำเป็นหัวพญานาคกับมันเนี่ยคลายผ้ามาเนี่ย มันเป็นหัวนาคนะครับผมพระ อันนี้ครุฑแบกไอ้ยักษ์แบก นะ
แบบพระนารายณ์ หรือว่า
คือย่ำมันดอกบัวนี่หมายถึงพระพรหมองค์นั้นพระนารายณ์เนี่ยเป่าเนี่ยนะครับ
พระพรหมเป่าไข่ พระพรหม
แต่ผมจะต้องสีหน้านะครับลูกอันนี้อาจจะเป็นเทพก็ได้อยู่ แต่อันนี้ดูลูกดูที่เข็มขัด นะครับ ดูหัวเป็นหน้ากันก็ให้ลูกสังเกตถ่ายให้ดีครับหมู่ช่างศิลป์เนี่ยเขาจะมาหลงไหลในลายจำลักไม้เนี่ยนะครับลูก
อาจารย์แล้วก็วันนี้ ค่ะแกะสลักของได้ฟื้นของเขาค่ะ
ฟื้นขึ้นมาครับลูกอย่างกับวัด แสงดาว วัด
อาจารย์เปิ้นจะได้บทสอนเปิ้นจะสอนต้อน
สอนครับเปิดที่วิทยาลัยชุมชนแล้วครับลูก จากที่ครูฝึก จากยูเนสโกมาเมื่อปี 48
พม่าเล็กใหญ่นี่มัน
และชุมชนช่วงก่อนก็สอนมาบ้าน
อยู่ที่สนามและก็กำลังทรัพย์ของเจ้าสถานอันนั้นเรื่องใหญ่เลยครับ ทางใหญ่สร้าง
เธอแล้ว เธอกดหยุดแล้ว
โดนขึ้นน้ำโดนข้าศึกศัตรูมาก แล้วก็เสียเวลาพัฒนาชาติไปร่วม16 ปีตอนที่เกิด